อาจจะเพื่อนๆสาวแพ้ดูกระเทียมป่าเก็บกระเทียมป่ากันเพื่อน กำลังออกดอก เก็บไปกินกับส้มตำสักหน่อยนึง ออกดอกแล้วนะ เต็มเลย เต็มเลย กลิ่นโคตรรุนแรงเลยเพื่อนๆ <laughs> กลิ่นโคตรรุนแรง นู่นยาวเป็นกิโลเมตรนะ สารแพ้บุกป่าเพื่อนบุกป่า เนี่ยอุ้ยโอ้ยโดนต้นไอ้นี่อีกตำแยอีกโว้ยเนาะ ข้างบนเนาะโคตรเยอะเลย วางกระเป๋าสะพายไว้ข้างทาง มีรอยคนเก็บอยู่นะ มีรอยคนเก็บอยู่นะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวให้ดูอะไร สาวแพ้ไปซื้อของมา ซื้อของอย่างเดียวไม่ว่านะไป แวะเก็บกระเทียมป่าด้วย เนี่ยอยู่ติดกับข้างบ้านสาววันแพ้วเลย สาวแพ้วไม่ต้องไปขึ้นเขาไม่ยุ่งยากหรอกเพื่อนๆ เพราะบ้านสาวแพ้วอยู่ติดเขาไงมันขึ้นอยู่ชายเขาสาวแพ้วมาแค่เนี้ย มันกำลังออกดอกนะเพื่อนๆนี่ กำลังออกดอกอยู่ อ่ะ แบ๊เหล่านะที่เนี้ยแค่เนี้ยในร้านฝรั่งนะ เนี่ย 4-5 ฟรังแล้วนะเนี่ย มันกำลังออกดอกสามเก็บมาหน่อยนึงจะมากินกับตำขนมจีน ลวกกินคงจะหวานอะสามแพรว พี่คนลาวเคยดองมาให้กินเกือบตายอะกินเหม็นอุ้ยนี่ เดี๋ยววางไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปล้าง แล้วสาวแพรวก็ไปซื้อ ร้านสเปนอ่ะเพื่อนๆสาวแพ้ไปร้านสเปนมา นี่ปลาหมึกนะ ปลาหมึก ถุงนี้นะ9 ฟรังปลาหมึกตัวใหญ่ ปลาหมึก9 ฟรัง ภาษาวันแพ้ว่าจะเอาย่างสัก2 ตัวกินกับตำขนมจีนสักหน่อย แล้วก็นี่มันเป็นเซต เป็นไก่ เหนียวอ่ะไก่แบบไก่แกงอ่ะเนาะ มีไข่อ่อนมี เขามีอะไรกึ๋นมีตับอะไรอยู่ในนั้นแหละแล้วก็เนื้อไก่ จะซื้อมาเยอะเลย เดี๋ยวก่อน เอาเปิดผ้าอบก่อนเพื่อนๆซื้อมาเยอะมาก ตีนไก่ก็ซื้อ2 แพ็คเลยเพื่อนๆ แล้วก็ขาหมู ตีนไก่ก็ซื้อ2 แพ็ค2 แพ็คก็กิโลกว่าเนาะ นี่2 แพ็คก็10 ฟรังนะซื้อมาใส่ช่องฟิตไว้ตีนไก่เขาสวยดีอ้วนๆบางทีเราไปซื้อที่ร้านไทยเรายังไม่ได้สวยอย่างนี้เลย ร้านไทยก็เขาก็เอามาทำขายเองนั่นแหละเขาไปเอาจากโรงฆ่าสัตว์แล้วเขามาลอกขาย อันนี้ซื้อเก็บไว้ตุนไว้เพื่อนๆปลาหมึก ขาหมู2 ขา แต่เขาใส่เกลือมาเวลาเราจะต้มเราแช่น้ำก่อนเพื่อนๆถ้าเราไม่แช่น้ำเราต้มอย่างนี้มันเค็ม ขาหมูนี่12 ฟรัง12 ฟรัง95ก็เกือบ13 ฟรังนะคะ10 ฟรังก็300 กว่าบาทนั่นแหละ ตีนไก่ก็ถือว่าไม่แพงนะ อันนี้แพ็คนี้มัน เขาขายเป็นกิโลกิโลละ12 ฟรังอันนี้มันครึ่งกิโล ครึ่งกิโลกว่าๆ ก็6 ฟรังฝ่า ตีนไก่2 แพ็คก็10 ฝาฟรัง แล้วก็อาหารลูกสาวแมว ได้ลูกอาหารลูกสาวแมวมา1 กล่อง อาหารเปียกคือเนื้อ แล้วสาวแมวก็ชอบกินลูกไอ้เนี่ยเพื่อนๆเม็ดไอ้เนี่ยมันเม็ดถั่วที่เขาดองเกลืออร่อย แก้มเหล้าแก้มเบียร์แกเคี้ยวกินเล่นน่ะเหมือนถั่วต้มบ้านเราเพื่อนๆเนี่ย ได้ของมาแล้วก็เดี๋ยวเก็บถุงก่อน ถุงเก็บไว้ใช้ถุงเก็บไว้ใช้ถุงใหญ่ดิถุงหนาดิ เนี่ยถูกใจก็ปลาหมึกเนาะ ปลาหมึกนี่มันถุงอย่างนี้กี่กิโลไม่ได้ดูเลย เขาติดไว้ราคา9 ฟรังฝาแหละ น้ำหนักมันอยู่ตรงไหนเนาะ น้ำหนักอยู่ใส่900 กรัมเกือบกิโลเลยค่ะ1,000 กรัมมันก็โลหนึ่งเนาะนี่มัน900 กรัม อีกตัวหนึ่งสอง 5ตัวค่ะเพื่อนๆ5ตัว9ฟรัง ก็โอเคนะมันเหมือนปลาหมึกกล้วยบ้านเราอ่ะเดี๋ยวถามให้เจ้าออกสัก2ตัว จะตำ นอกนั้นเดี๋ยวแช่ฟิตทั้งหมดเลยเพื่อนๆซื้อมาอัดฟิตไว้เพราะนานๆแวะไปก็ไปเอามาเก็บไว้ เขาล้างเขาตัดหนังทำอะไรลอกมาเรียบร้อยนะตีนไก่เนี่ย สะอาดตีนอ้วนๆเลย ตีนใหญ่มากเลย ตีนใหญ่ๆเลยซื้อเก็บไว้ก่อน มันก็ไม่ได้แพงจนเกินนะ นี่ให้ดูปลาหมึกนี่ ปลาหมึก สาวบ้านแพ้วจะเอาไปย่าง นะ กินกับส้มตำซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้วันนั้นเดี๋ยวเราผัดกะเพรากิน เอาออก2ตัวพอ 2-3ตัวแหละ เดี๋ยวให้มันละลาย ก็ไปตำกินกันนะคะเพื่อนๆ2ตัวก็ใหญ่โตโหระทึกเนี่ย เห็นไหม ไปกินไหวเลยคนเดียว อุ้ยน่าย่างจังเลยนี่เนาะเพื่อนๆเนาะ น่าย่างเนาะ2ตัว น่าย่างกินน่าย่างกิน แค่นี้นะคะเพื่อนๆเอามาไฮไลท์ให้ดูกระเทียมป่านะข้างบ้านสามแพ้ไม่ต้องไปเดินเป็นชั่วโมงหรอก สามแพ้เดินไปขึ้นรถเมล์อ่ะเพราะบ้านสามแพ้ข้างด้านหลังมันเป็นภูเขาไง แล้วมันขึ้น เป็นไร่เป็นดงจะกินเท่าไหร่ก็เก็บไม่ไหวหรอกสามแพ้กินแค่นี้แหละ นะคะเพื่อนๆ bye bye นะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ bye bye ค่ะ มารีวิวให้เพื่อนๆดู ว่าสาวแพ้วได้อะไรมาบ้างเนาะนี่แหละ เมนูกักตุน ตีนไก่นานๆก็ซื้อใส่ฟิตไว้เราอยากกินขนมจีนเราก็ได้กินเพื่อนๆนะคะบ๊ายบายค่ะ